นายกแจงทำท่าจุมพิตมืออุ๊งอิ๊งยืนยันไม่ถูกครอบงำลั่นประเทศไทยมีนายกคนเดียว นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังชี้แจงกรณีวิพากษ์วิจารณ์ภาพท่าทางจับมือนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและโน้มตัวก้มลงคล้ายจูบมือนั้นว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ระหว่างตนกับนางสาวแพทองธารเรามีกันมานานในฐานะพี่น้อง นางสาวแพทองธารเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยตนก็เป็นที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและเราเองก็ต่อสู้ด้วยกันมาร่วมทุกข์ร่วมสุขเรามีความรักเรามีความเมตตาเรามีความเอ็นดูและเราก็มีความเป็นห่วงซึ่งกันและกันมันเป็นการแสดงออกของคนสองคนที่มีความเป็นห่วงและเคารพซึ่งกันและกันอยู่แล้ว และงานวันนั้นผมก็ไปในฐานะสมาชิกพรรคเพื่อไทยเราอยู่ในสถานะครอบครัวท่านสสและรัฐมนตรีในวันนั้นก็ถอดหมวกถอดหัวโขนออกไปเพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกันพร้อมยืนยันว่าไม่มีสิ่งใดและไม่เป็นนัยยะว่าท่านมาครอบงำผมหรือผมอะไรทั้งสิ้นซึ่งไปถามนางสาวแพทองธารดูแล้วกันผมก็ระมัดระวัง นายกรัฐมนตรียังบอกด้วยว่าเป็นการแสดงออกสัญลักษณ์มากกว่าและหากดูให้ดีๆก็ไม่ได้จุมพิตที่มือนางสาวแพทองธารเพราะตนเอามือไปลองอยู่แล้วพร้อมย้ำว่ามันเป็นความรักความเอ็นดูความผูกพันและเป็นความเป็นห่วงซึ่งกันและกัน พร้อมขอว่าอย่าขยายความเรื่องนี้ต่อดีกว่าและบอกว่ามันเป็นเรื่องครอบครัวดีกว่ามันเป็นครอบครัวเพื่อไทยแล้ววันนี้ตนก็มาสวมหมวกนายกซึ่งตนก็บริหารจัดการหน้าที่ตัวเองไปส่วนนางสาวแพทองธารเป็นรองประธานคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ต้องบริหารจัดการหน้าที่ตัวเองไป ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้ทิ้งท้ายด้วยว่าเราเข้าใจกันดีไม่มีปัญหาอะไรประเทศไทยมีนายกคนเดียวครับ